สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนวาดนารูโตะแบบ เอส ดี นะครับ เป็นแบบตัวเล็กๆ หัวโตๆ น่ารักน่ารักนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็ ก็คงต้องร่างก่อนนะครับ เพราะถ้าวาดด้วยปากกาเลยมันจะ มันยากเกิน ต้องร่างก่อน ก็เริ่มแบ่งส่วนนะครับ เริ่มจากหัวก่อน เอส ดี เนี่ยมันจะ มันจะหัวโตๆ ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ ก็วาดหัวก่อน แบ่งส่วนก่อนปุ๊บ ตรงนี้เป็นหัว เราลากเส้นกึ่งกลางนะครับ แล้วก็มีคอ คอ แต่ว่าคอนารูโตะเนี่ย จะโดนบังด้วย ด้วยเสื้อ ด้วยปกเสื้อนะครับ ปกเสื้อเสร็จ อ่า แล้วก็เป็นตัว ตัวก็สูงประมาณเท่าๆกับหัวครับ ถ้าเป็นแบบ เอส ดี นะครับ แล้วก็จะมาเป็นช่วงเอว ก็ลากออกมานะครับ เป็นขา มีเท้า ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะร่างมือ ผมจะให้นารูโตะเนี่ยทำท่าร่าย ร่ายเวท ก็จะเป็นมืออย่างนี้ เขาจะแบบเอานิ้วกำ กำมือ กำนิ้วอีกนิ้ว เออ อีกมืออีกข้างหนึ่งไว้ ประมาณนี้ แล้วก็ลากเป็นเส้นแบบมนุษย์ก้างก่อนนะครับ เริ่มจากมนุษย์ก้างเนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่รายละเอียดกัน จึ๊บ เราเริ่มเห็นภาพละ เห็นไหม ประมาณนี้ โอเค แล้วก็มาตรงส่วนหัวก่อน ตรงส่วนหัวนะครับ ก็ให้แบ่ง ตอนแรกอะเราวาดวงกลมไว้ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วเราก็เติมคางนิดนึง เติมคางมันนิดนึง ให้มันเป็นแหลมๆนะครับ ประมาณอย่างนี้ แล้วก็ไอ้ตรงที่ที่เราขีดเส้นตัดเนี่ย เราก็ขีดจุดไว้ อ่า ตรงนี้คือตำแหน่งตา แล้วก็ ก็ลองวาด วาดเอาเป็นฟอร์ม วาดเป็นรูปร่างก่อนนะครับ ว่าตาเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันอาจจะน่ากลัวหน่อยนะ เหมือนงูเลย <laughs> เหมือนตางูเลย แล้วก็วาดจมูก จมูกน่าจะประมาณตรงนี้มั้ง แล้วก็วาดปาก ปาก ปากของนารูโตะเนี่ย เวลายิ้ม นารูโตะจะแบบว่า อ่า เดี๋ยว น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เอาใหม่ เอาใหม่ นารูโตะก็จะยิ้มแบบ เอียงไปข้างหนึ่ง ยิ้มประมาณนี้ ยิ้มเหมือนแบบ นี่ไง แบบ พูดเหมือนได้เปรียบอะไรเงี้ย อ่า ปึ๊บ แล้วก็มี อ่า ที่คาด ที่คาดหัวนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็เป็นผม ผมก็จะเป็นแฉกๆ ตอนนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนนารูโตะเท่าไหร่ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูว่าออกมาสุดท้ายแล้วจะเหมือนไหม โอเค มีหู เป็นนารูโตะหน้างูอยู่ตอนนี้ โอเค แล้วคราวนี้เรามาทำ เปลือกตา เริ่มเปลือกตา จึ๊บ นี่ เปลือกตานะครับ เติมคิ้วนิดนึง จะเหมือนไหมเนี่ย แล้วก็ วาดตาดำ โอเค เริ่ม เริ่มพอได้ละ เดี๋ยวปากมันใหญ่ไป รอยยิ้มของนารูโตะมันจะ เอียงขึ้นนิดนึง ลองสังเกตดูนะทุกรูปเลย มีฟัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี มีเหมือนหนวดแมวสัญลักษณ์ อ่าเริ่มเข้าเขายัง อ่าเดี๋ยวผ้าผ้าคาดผมเดี๋ยว หนาขึ้นกว่านี้นิดนึง อันนี้มันเล็กไปมันติดป้ายไม่ได้ ติด ป้ายสัญลักษณ์ไม่ได้ โอเคนี่ แต่ตรงนี้มันก็จะมี สัญลักษณ์อยู่นะครับ ประมาณนี้ มี หมุดด้วย โอเคดีขึ้นดีขึ้นจาก จากนารูโตะหน้างูกลายเป็น เริ่มคล้ายๆละ ตอนนี้เราก็มาเริ่มใส่รายละเอียดชุดกันเชฟ ก็จะมีปกคอนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ไปก่อน แล้วก็เริ่มเติมไหล่ ตอนแรกเราขีดเส้นเป็นมนุษย์ก้างใช่ไหมเราก็จะเป็นแบบนี้ เราก็มาเติมความหนาของ ของเส้นไปเชฟ ความเติมเนื้อเติมเนื้อให้มัน ให้มันมีเนื้อหน่อย เหมือนสร้างเนื้อขึ้นมาหุ้มหุ้มก้างอันเนี้ย ก็จะมีปลอกแขน เฮ้ยไม่ใช่เสื้อเสื้อพับแขน ปึ๊บ ตรงมือนี่เขาก็จะทำท่าประจำตัว ท่ารายเวทชึบ ก็ วาดมือปึ๊บ มือนี่อาจจะวาดยากหน่อยนะ ก็ ก็ลองฝึกดู เดี๋ยววันหลังจะมาสอนเรื่องวาดมือครับ ก็ยังไง ถ้า ถ้าชอบวาดการ์ตูนก็ลอง Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ เพราะว่า วาดทุกวันครับ ก็อยากให้วาดอะไรก็บอกมา เดี๋ยวจะลอง ไปหามาดูแล้วก็ลองฝึกวาดดู แล้วก็จะได้เอามาบอกเผื่อเผื่อมันมี เทคนิคกลางทางอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะแบบ วาดได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ถ้ามาดู ถ้ามาดูผมวาด ก็อาจจะผมอาจจะแนะนำอะไรนิดหน่อยได้ โอเค มีเข็มขัด เติมเนื้อนะครับ เติมให้ใส่กางเกงตะกี้เป็นมนุษย์ก้างอยู่ ก็ใส่กางเกงเช็ค มองไม่เห็น <laughs> โอเค ประมาณนี้ ใส่รองเท้า อันนี้ผมกะว่าจะวาดเท้าใหญ่ๆหน่อย เป็นแบบเหมือนเท้าหมี น่ารักน่ารัก นี้ อ่า ตรงนี้เหมือนมันจะ มันจะ มันจะใหญ่ไป ลบให้มันเล็กหน่อย โอเค นี่แบบล่าง อ่า โอเคไหม น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวใส่เข็มขัดให้ ให้ต่ำลงมานิดนึง ก็จะเป็นนารูโตะ แบบ หัวโตๆนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวทรงผมเดี๋ยวอาจจะต้อง แก้นิดนึง ผมมันเล็กไปหน่อย ลงมานิดนึง ก็ จะล่างอย่างนี้ก็ได้ครับ ล่างขึ้นมาเป็น กลมๆก่อน โค้งๆก่อน แล้วค่อยเติมแฉกๆ มันจะได้ มันจะได้แฉกๆ มันจะได้ไม่เบี้ยว แล้วเราก็เติมสามเหลี่ยมปึ๊บ เติมสามเหลี่ยมที่ขึ้นมาจากวงกลมวงเนี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจริงๆแล้วนารูโตะเขานับแฉกกันหรือเปล่า มีกี่แฉก แต่ น่าจะประมาณนี้ ก็มี ใต้ตานิดนึง ส่วนใหญ่การ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ เขาจะมาเน้นที่ตา เขาจะ มาเล่นแบบ มาค่อยๆใส่รายละเอียดที่ตา แล้วก็ จะมี ตาดำ ตาดำ อันนี้ตาดำใช่ไหม เขาจะมี จุดอยู่ตรงข้างใน แล้วก็มี รู้สึกจะมี ตรงเนี้ยมีแววตาด้วย ใส่แววตาให้ อันนี้ก็เป็นภาพร่างนะครับ ภาพร่าง ก็เดี๋ยวจะ เอาปากกาเมจิกเนี่ยแหละมาลงหมึกแบบง่ายๆดู นี่ ก็ดูนะครับ ประมาณนี้ พื้น ตอนนี้อาจจะเบี้ยวนิดนึง เดี๋ยวต้องขีดพื้นขึ้นมานิดนึง ให้เหมือนยืนอยู่บนพื้น โอเคไหม ก็มาเริ่มตัดเส้นกัน ก็ผมชอบเวลาวาดผมชอบตัดเส้นที่ตาก่อน ถ้าน้องๆผู้หญิงอยากให้ อยากให้วาดอะไรก็บอกมานะครับ เดี๋ยวจะลองไปฝึกวาดดูพวกดิสนีย์ก็ได้นะ ดิสนีย์ก็ ก็ชอบอยู่เหมือนกัน พอวาดได้ ลองเขียนมานะครับ แล้วก็ยังไง Subscribe ติดตามกันก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้มีอะไรอัปเดตผมจะได้ตึ้งไปบอก ว่ามีวิดีโอใหม่มาแล้วอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปจะวาดตัวอะไรเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ ขอบคุณครับ